ความหลงใหลจะทำให้คุณยอมออกไปเสี่ยง คุณพบว่าตัวเองมีชีวิตที่สุขสบาย เมื่อคุณไม่ได้ใช้ชีวิตในแบบที่เดินตามสัญชาตญาณ คุณทำงานเพื่อที่จะรับผิดชอบค่าใช้จ่ายต่างๆของคุณ ทำตามระเบียบแบบแผน คุณใช้ชีวิตให้เข้ากับคนอื่นๆตามสังคม คุณทำงานตามหนังสือที่เขียนไว้เป๊ะ แต่ทว่าหนังสือเล่มนั้นเขียนขึ้นมาโดยคนอื่นไม่ใช่คุณ คุณรู้สึกได้ถึงเสียงเล็กๆของสหายของคุณที่คอยพูดกับคุณว่ามันอาจจะดูดีและดูถูกต้อง แต่เธอรู้สึกว่ามันใช่จริงๆหรือ เธอแน่ใจนะว่าเธอกำลังทำสิ่งที่เธอเกิดมาเพื่อสิ่งนี้ หลายๆคนคงจะมีคำถามว่า แล้วฉันจะรู้ได้อย่างไรว่ามิชชั่นของฉันบนโลกใบนี้คืออะไร คุณจะพบกับความหลงใหล และคุณจะได้รับแรงบันดาลใจกับสิ่งที่เป็นตัวตนของคุณ แรงบันดาลใจที่มันมาจากจิตวิญญาณภายใน เวลาที่คุณมีแรงบันดาลใจ คุณจะไม่ถามถึงจุดประสงค์ในชีวิต เพราะคุณกำลังใช้ชีวิตอยู่ในจุดประสงค์นั้นอยู่แล้ว อะไรคือสิ่งที่รบเร้าจิตวิญญาณของคุณ คุณจะสามารถหาเลี้ยงตัวเองได้จากสิ่งนี้ แล้วคุณจะให้บริการผู้คนจากสิ่งนี้ได้เรื่อยๆ ขอการันตีได้เลย มีสิ่งเดียวเท่านั้นที่จะสกัดกั้นคุณจากการไม่ให้คุณเดินตามเสียงดนตรี หรือจังหวะเพลงของคุณที่มันดังอยู่ในใจของคุณ สิ่งนั้นก็คือความกลัว เส้นทางแห่งปาฏิหาริย์มีสองทางคือ หนึ่ง ความกลัว สอง ความรัก คุณอาจกลัวการไม่ถูกยอมรับจากคนอื่น อยากขอให้คุณจงกล้าที่จะเสี่ยง แล้วคุณจะพบว่าคุณจะได้รับการยอมรับเมื่อคุณไม่แสวงหามัน คุณอาจจะกลัวในสิ่งที่คุณยังไม่รู้ ยังมาไม่ถึง จงเสี่ยงกับสิ่งนั้นด้วยเช่นกัน ขนลุกกับมัน และวนเวียนอยู่กับสิ่งนั้น แล้วถามตัวเองว่า อะไรคือสิ่งที่แย่ที่สุดที่อาจเกิดขึ้นได้ถ้ามันไม่เวิร์ก ความจริงก็คือ คุณจะลอยตัวอยู่เหนือมันจนได้ คุณจะไม่ถึงกับอดอยากจนตาย หรือถูกจับไปทรมานถ้ามันไม่เวิร์ก หรือคุณอาจจะกลัวความสำเร็จ คุณอาจจะถูกหล่อหลอมขึ้นมาให้เชื่อว่า คุณไม่เก่งพอ ไม่ดีพอ คุณมีความสามารถจำกัด มีเพียงวิธีเดียวที่จะเอาชนะความท้าทายของความเชื่อบ้าๆพวกนี้ได้ ก็คือคุณต้องออกไปทำในสิ่งที่คุณรู้ว่าคุณเกิดมาเพื่อสิ่งนี้ แล้วก็ปล่อยให้ความสำเร็จไล่ล่าคุณซะ ซึ่งมันก็น่าจะเป็นเช่นนั้นอยู่แล้ว หรือคุณอาจจะกลัวสิ่งที่ยิ่งใหญ่กว่านั้น คุณกลัวความล้มเหลว ความเชื่อผิดๆเกี่ยวกับความล้มเหลว สิ่งนี้อาจทำให้คุณรู้สึกแปลกใจ แต่จะบอกกับคุณว่า ความล้มเหลวคือภาพลวงตา คือมายา ไม่มีใครล้มเหลว ไม่มีสิ่งใดเลย ไม่ว่าคุณจะทำอะไร คุณก็แค่สร้างผลลัพธ์ ถ้ามีคนส่งลูกบอลมาให้คุณรับ แล้วคุณรับมันไม่ได้ คุณยังไม่ได้ล้มเหลว แค่คุณสร้างผลลัพธ์ คำถามที่เอาจริงก็คือ คุณทำอย่างไรกับผลลัพธ์นั้นต่างหาก คุณล้มเลิกเลยไหม หรือคุณโอดครวญพร่ำบ่นกับการเป็นนักบอลที่ล้มเหลว หรือสิ่งที่คุณทำคือพูดว่า ส่งบอลมาให้ฉันอีกทีสิ จนคุณรับบอลนี้ได้ในที่สุด ความล้มเหลวเป็นเพียงการตัดสิน เป็นความเห็น มันมาจากความกลัวของคุณ ซึ่งถูกขจัดไปได้ด้วยความรัก ความรักที่คุณมีต่อตัวเอง ความรักที่คุณทำในสิ่งที่คุณรัก ความรักที่คุณมีต่อผู้อื่น ความรักที่คุณมีต่อโลกใบนี้ และเมื่อคุณมีความรักอยู่ในใจ ความกลัวจะไม่มีที่อยู่ ลองคิดตามถ้อยคำแห่งปัญญาที่คนโบราณได้กล่าวไว้ว่า ความกลัวเคาะอยู่ที่ประตู ความรักเปิดประตูขานรับ แต่กลับไม่พบอะไรอยู่ที่นั่น